ครับสวัสดี FC ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในห้องธีรศักดิ์ถักเชือกเทียน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน การแต่งห่วงนะครับ ให้เป็นแบบเนี้ย ให้เป็นห่วง บัวตูมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะมาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ใช้ตะไบ ขนาดนี้นะครับตะไบใหญ่หน่อย นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เจาะก่อน เพื่อ ผมสไตล์ผมจะเจาะก่อนเพื่อวัดระดับ เพื่อ mark นะครับเพื่อ mark จุด กึ่งกลางของห่วงนะครับ เจาะก่อน นะครับผมจะเจาะแบบนี้นะครับ พอได้รูนะครับ ได้รูกึ่งกลางแล้วนะครับ <coughs> ก็แทงตะไบนะครับตะไบเบอร์ใหญ่นะครับ แทงแบบนี้นะครับ แทงเฉียงเฉียง ให้มันขึ้นมาอยู่ใต้รูนะครับ นี่ครับกะระยะ ให้มันอยู่ใต้รูนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้ให้มันลึกๆนะครับ ตรงนี้ลึกๆตรงนี้ตื้นๆนะครับ ตรงใต้ห่วงตื้นๆนะครับตรงนี้ลึกๆหน่อย แบบนี้นะครับทำทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็อย่างนี้นะครับ แทงมานะครับ อุ้ย เอามือมาระวังหน่อยเดี๋ยวมันจะพลาดเข้าไปโดนข้างในนะครับเดี๋ยวมันจะเสียงาน นะครับแบบนี้นะครับ สองฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ต้องหาองศาให้มันได้ตรงนี้ตรงนี้มันยื่นออกมาเดี๋ยวเราค่อยเจียออก เนี่ยครับได้แบบนี้แล้วนะครับทั้งสองฝั่ง ได้สองฝั่งแล้วเราก็ลบมุมนะครับลบแบบนี้นะครับ เอานิ้วโป้งมาดันไว้นะครับ เนี่ยลบมุมนะครับลบฝั่งนี้ด้วย ระวังอย่าให้มันโดนบ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยแล้วมันจะ แก้ยาก นะลบออกไปเลยครับ เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ได้แล้ว ก็ พยายามนี่แต่ง จั่วให้สวยงามนะครับให้ตรงสวยงาม นะเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ต่อไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ แทง เหมือนกันครับกับอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้เลย นะ ใช้เบอร์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ slope แล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้ตะไบเบอร์เล็กลงนะครับ ของผมมีเบอร์ขนาดนี้นะครับ อันนี้น่าจะ3 นิ้วครึ่ง ก็เก็บรายละเอียดแล้วครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ เก็บรายละเอียดให้ดู smooth สวยงามนะครับ ขั้นตอนแรกให้แต่งแบบนี้ก่อนแล้วค่อยมาแทงแบบ ข้างๆนี้นะครับ แต่งให้มันเป็นรูปดอกบัวก่อน ค่อยเอามาแทงนะครับรอให้มันแข็งดีๆนะครับน้ำยาเซตตัวดีๆค่อยมาแต่งนะครับ ถึงจะแต่งง่าย อันนี้มันหนานะครับเราก็ต้องค่อยๆ แทงตะไบกินเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พอได้ตามที่เราพอใจแล้วนะครับ อันนี้ผมทำรีบๆนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เราจะให้ตรงนี้มันเว้านะครับ ให้มันดูอ่อนช้อย เอาหลังตะไบนะครับตรงนี้ ค่อยๆแต่งแบบนี้นะครับ ใช้อันใหญ่ตะไบใหญ่นะครับเห็นไหมครับมันจะเว้าเข้าไปสวยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ เอานิ้วนี้มาป้องกันด้วยนะครับ ไม่ให้มันตะไบพาดไปแล้ว ปลายแหลมตรงนี้มันจะโดนลบ จะไม่สวยนะครับ ค่อยๆครับ เนี่ยครับ ก็เล็งไปเรื่อยนะครับ เอาให้สวยงามนะครับเอาให้สวยงาม ดูจนกว่า มันจะได้นะครับแล้วเราค่อยตะไบลงกระดาษนะครับกระดาษทราย ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะครับใจเย็นๆ นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ เสร็จแล้วครับก็ กระดาษทรายครับ กระดาษทรายฟองน้ำนะครับที่ผมใช้ก็จะอย่างนี้เนี่ยนะครับ นะครับ ขัดไปเลยนะครับ เวลาเราไปปัดเงามันจะได้ ไม่มีร่องมันจะได้เงาไวนะครับจะได้ไม่เสียเวลาต้องปัดเงา นะครับตรงนี้ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะได้ออกมาแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็ไปปัดเงานะครับ ปัดเงาแล้วก็จะได้ดอกบัวตูมที่สวยงามนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ